สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าหลังจากจบการแข่งขันที่เกาหลีใต้ ทีม ไอ บี เค Altos เนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อสัญญากับชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะ ชมพู่เองก็ได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยค่ะ แล้วก็ได้เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนๆทีม ไอ บี เค Altos ซึ่งมีพโยซึงจู ชินยอนคยอง บริทานี อเบอร์คอมบี้ แล้วก็แฟนหนุ่มของเธอ รวมไปถึงล่ามคนสวยน้องเจนนี่ด้วยนะคะ ที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ แล้วชมพู่ก็ทำหน้าที่เป็นไกด์นำเที่ยวได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็พาไปเที่ยวทะเลกันก่อน ไปที่พัทยานะคะ มีการทานอาหารไทย เมนูส้มตำ ยำต่างๆ นานามากมายค่ะ แล้วก็พากันเล่นเซิร์ฟบอร์ดด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้ามาสู่กรุงเทพมหานครมาเดินเที่ยวเดินกินที่เยาวราชค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็ยังพาเพื่อนๆนักกีฬาใส่ชุดไทยเดินเที่ยววัดแจ้งของเราหรือว่าวัดอรุณนะคะโหสวยงามมากๆเลยนะ เห็นชาวต่างชาติใส่ชุดไทยแบบนี้เนี่ยดูดีกันทุกคนเลยค่ะ ชมพู่ก็ถือว่าเป็นไกด์สุดยอดมากๆเลยนะ มีการให้เพื่อนๆถือกางเกงช้าง ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยนะคะ หลังจากที่มีการพาไปเที่ยวหลากหลายสถานที่เนี่ย มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยเขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ หลังจากที่ได้เห็นสถานที่ต่างๆ สวยงามกันทั้งนั้นเลยเขาก็อยากจะมาตามบ้างนะคะ ถือว่าชมพู่เนี่ยทำหน้าที่ครั้งนี้ได้สุดยอดจริงๆค่ะ และหลังจากที่ใส่ชุดไทยพาเพื่อนๆเที่ยววัดแจ้งหรือวัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในยามค่ำคืนก็พาเพื่อนล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทุกคน เราก็จะเห็นบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้เลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานของชมพู่ของเพื่อนๆของบริทานี อเบอร์คอมบี้แล้วก็แฟนหนุ่มนะคะ ชมพู่พาเพื่อนๆนั่งเที่ยวบนเรือสำราญค่ะ ดูวิวของกรุงเทพมหานครกันอย่างจุใจค่ะ แล้วเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่พโยซึงจูเข้ามากอดชมพู่พรพรรณแบบนี้ค่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยนะ ต่ายเองก็รู้สึกชอบพโยซึงจูตั้งแต่ที่ชมพู่ไป ไอ บี เค แรกๆแล้วนะคะ รู้สึกว่าพโยซึงจูเนี่ยเป็นคนที่แบบให้การต้อนรับดีมากอะชมพู่เดินเข้าไปถึงในห้องฝึกซ้อม พโยซึงจูก็เดินออกมาต้อนรับมากอดมายิ้มให้ประมาณนี้นะคะ รู้สึกดีจริงๆค่ะ แล้วแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนที่เข้าไปคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ของทั้งชมพู่เองของพโยซึงจูเองเนี่ยก็บอกว่าพรพรรณเนี่ยเป็นนักประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวที่สุดยอดมากๆ รัฐบาลไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ เธอทำหน้าที่ได้ดีจริงๆค่ะ ไม่พอเท่านั้นค่ะทุกคน พโยซึงจูเนี่ยก็ยังมีการโพสต์ข้อความลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอ โดยที่พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ เขียนว่า ขอบคุณชมพู่มากค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยครั้งแรกเลยนะ หลังจากที่ได้มาเที่ยวครั้งนี้เราก็จะเห็นเลยนะคะว่า โอ้โห เพื่อนๆทุกคนของชมพู่เนี่ยมีความสุขมาก มีความผ่อนคลายมากๆ พโยซึงจูก็บอกว่าเธอเล่นเซิร์ฟบอร์ดเป็นครั้งแรก แล้วเธอก็พิมพ์ภาษาไทยเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ การมาในครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่ามิตรภาพของนักกีฬาเนี่ยดีขนาดไหน แม้ว่าจะไม่ได้ร่วมทีมเดียวกันแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเห็นภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้รู้สึกอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ